ไอเดียอัปเดตวันนี้นะครับจะพามาดูแพลตฟอร์มที่เอาคนปั่นจักรยานส่งของเนี่ยมาอยู่ในทีมปั่นจักรยานชื่อดังระดับโลก เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยว ADADDICT มาเล่าให้ฟังครับ จุดเริ่มต้นของแคมเปญนี้นะครับมาจากข้อมูลที่บอกว่าคนปั่นจักรยานส่งของเนี่ยเขาปั่นจักรยานต่อวันถึง เก้าสิบ กิโลเมตรเลยทีเดียว และที่สำคัญนะครับพวกเขาได้ปั่นฝ่าความร้อนฝน แล้วก็สภาพการจราจรที่ไม่เป็นใจ บอกเลยว่าทักษะเหล่านี้นะครับเทียบเท่ากับมืออาชีพได้เลย เลยเป็นที่มาของแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Delivery of Champion ของ Movistar ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่จะบันทึกสถิติต่างๆ ของผู้ปั่นจักรยานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะทางความเร็วหรือว่า heart rate สำหรับการคัดหาแชมเปี้ยนคนต่อไปเพื่อไปฝึกซ้อมกับทีมจักรยานดังระดับโลกอย่าง Movistar นั่นเองครับ คือเอาจริงๆนะ ถ้าไม่มีสถิติหรือว่าตัวเลขมาวัดเลยอ่ะเราจะไม่รู้เลยว่าคนปั่นจักรยานส่งของเนี่ยเขามีทักษะเทียบเท่ากับระดับมืออาชีพได้เลยทั้งที่พวกเขานะครับก็แค่ทำงานของเขาไปในแต่ละวันแต่ละวัน แต่ว่าผลพวงของการมีวินัยในการทำงานเนี่ยก็ส่งผลให้เห็นแล้วว่า การมีวินัยเนี่ยทำให้เรามีความสามารถระดับมืออาชีพได้เลยก็นับเป็นอีกแคมเปญหนึ่งที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าถ้าใครอยากจะประสบความสำเร็จในด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยสิ่งสำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของความมีวินัย